กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม โดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีเมษครับ มีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาววาสนานะครับ ใน เดือนนี้ก็มีการย้ายราศีนะครับ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคมครับ ช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังคงต่อเนื่องจากติดติดเดือนที่แล้วนะครับ วาสนายังคงดีนะครับ ยังคงเป็นตำแหน่งมหาจักรแล้วก็อุดมเกณฑ์ถือว่าวาสนาเด่นนะครับ อยู่ที่เรือนอริก็หมายถึงว่าได้เกี่ยวข้องกับการแข่งขันครับ เป็นดวงชะตาที่ดีนะครับ แล้วก็มีโอกาส เรื่องของสุขภาพร่างกายดีขึ้นด้วยนะครับ แต่นับจากวันที่ สาม ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ พระอังคารเจ้าเรือนวาสนาจะย้ายราศีนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิ เรือนของ กู่คองคนหักหรือว่าหุ้นส่วนละที่นี่ เพิ่นฮ้องว่าเป็นพระเกษตรหมายถึงพระปลายนะ จะเริ่มอ่อนกำลังละ เรื่องของวาสนาจะได้เกี่ยวข้องกับ รู้สึกว่าจะใจอ่อนครับ ถ้าเป็นเรื่องของคนฮักก็ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการทำมาค้าขายก็มักจะ บนห้องว่าใจอ่อนนะ แพ้ตังเพศตรงข้ามนะครับ ถ้าเป็นการเจรจางานคิดการค้าก็มักจะใจอ่อนแล้วก็เสียเปรียบได้นะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารเป็นดาวจุลมรณะด้วยนะครับ มาอยู่ที่เรือนปัตตานีเชื่อนี้ก็ต้องเตือนให้เจ้าลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีแฟน มีคนฮักอยู่ มีเกณฑ์ที่แฟนจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้นะครับ ควรเอาใจใส่ดูแลกันให้หนักครับ หรือถ้ามองเรื่องของการเจรจาดีลงานอย่างสำคัญสำคัญ ช่วง ตลอดเดือนตุลาคมนี้ก็มักจะ มีโอกาสที่แย่แล้วมันบ่ใคร สำเร็จผลหรือว่าบ่เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะครับ ท่านี้ในดาวอื่นประกอบกำนะครับ เรื่องของ ดาววาสนานะครับ ดาวพระราหูครับ วันที่หนึ่งถึงสิบหกตุลาคมนะครับว่าดาวพระราหูดาวจุลลาภะยังกุมลัคนาอยู่ช่วงนี้ยังมีโชคมีลาภอยู่นะครับ ถือว่าวาสนาดีเด่นนะครับ แล้วก็ต่อมาวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปครับ ดาวพระราหู ดาว เจ้าเรือนลาภะนะครับ จะย้ายราศีโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ ช่วงนี้นับจากนี้ไปเนี่ยสิบแปดเดือนแล้วนะครับ อาจจะมีมีโชคมีลาภก็จริงบางครั้งได้มาเป็นทุกขลาภก็ได้นะครับ หรือว่ามักจะเก็บ เรื่องของโชคลาภลาภผลไว้บ่ใครอยู่ครับหรือว่ามีเกณฑ์ต้องมีการแย่งชิงผลประโยชน์กันอยู่นะเรื่องของโชคลาภก็ถ้าได้โชคลาภมานับจากนี้ไปนะวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปก็ แบ่งสรรปันส่วนให้คนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับหรือว่าบริจาคทำบุญส่วนหนึ่งไว้นะครับคุณจะเก็บรักษาโชคลาภลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ แล้วก็ตลอดเดือนนี้มีดาวพระเกตุนะครับดาวบุญใหญ่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยมาอยู่ที่เรือนสาชาครับชาวลัคนาราศีเมษ ก็มักจะมีโจทย์ความสำเร็จอยู่นะครับเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเข้าสังคมที่หนักขึ้นตัวนะครับและมีคนคอย ช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับเรื่องของการทำงานภาพรวมๆเนี่ย ถือว่าอู้ม่วนแล้วก็เจรจาค่าคล่องนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีเมษครับ คุณมีดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและการหน้าที่นะครับ ซึ่งดาวพระเสาร์ช่วงนี้ก็จะครองตำแหน่ง เกษตราธิบดีก็จริงครับเพิ่นฮ้องว่าจรถอยหลังครับประมาณวันที่ วันที่หนึ่งถึงสามตุลาคมนะครับวาสนาด้านการงานถือว่าถดถอยนะครับคืองานมันหนักนะครับงานมันอิดมันได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆนะแต่รายได้หรือว่าผลตอบแทนจากการทำงานมันดีมันคุ้มค่านะครับแต่มันต้องอดใจมันต้องอดทนอดกลั้นหน่อยนะดาวจรถอยหลังชะนีนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสามเนี่ยอดทนเอากำพอถอยหลังมาร้อยสาวกว่าวันแล้วนะครับแล้วก็วันที่สี่เป็นต้นไปดาวจะฟืดแล้วนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามเนี่ยก็ต้องอิดหน่อยแล้วก็พยายามถ้าทำมาค้าขายขายเป็นเงินสดนะครับขายเป็นเงินเจือมันจะให้เขา อึดอัดใจแล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะครับรอเมิน จะมีผลเรื่องของ รายได้แล้วก็สภาพคล่องระยะยาวของธุรกิจนะครับ และนับจากวันที่สี่ ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระเสาร์นะเจ้าเรือนการงานคุณจะ จรขึ้นหน้าแล้วครับจะไปข้างหน้าแล้วนะครับบัดถอยหลังแล้วนะเรื่องของการงานอาชีพของคุณจะ มีโอกาสขยับขยายต่อยอดธุรกิจได้นะครับทำมาค้าขายก็ถือว่าวาสนาด้านการงานจะกลับมาดีแล้วก็ฟื้นแล้วนะครับอยู่ที่เรือนลาภะหมายถึงมีโชคมีลาภด้านการงานตัวให้เป็นห้องว่า มีรายได้และก็ผลตอบแทนที่คุ้มค่าจะหนักนะครับนับจากนี้นะครับ ภาพรวมของการทำงานบริษัทองค์กรถือว่าอิดน้อยนะแต่มีผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้วนะครับการได้รับสิทธิพิเศษหรือว่าผลประโยชน์ด้านการทำงานก็ยังคงมีนะครับ แล้วก็เรื่องของการสังคมในที่ทำงานครับดาวพระพุธครับวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ ก็ยังครองตำแหน่งเกษตรแล้วก็เป็นมหาอุดด้วยนะถือว่าการงานในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยคุณโดดเด่นที่สุดแล้วในรอบปีนะครับ ในสิบสองราศีเลยนะครับเรื่องของการทำงานบริษัทองค์กรการเจรจาชาวลัคนาราศีเมษถือว่าดีและโดดเด่นที่สุดนะครับโดยเฉพาะงานยากๆงานที่มีการแข่งขันสูงคุณจะโดดเด่นเป็นผู้ชนะนะครับ ใครทำมาค้าขายนะครับกลุ่มที่ต้องใจการแข่งขันธุรกิจแข่งขันสูงเรื่องของการประกวดประเมินประมูลอะไรอย่างกระจังหรือการสอบแข่งขันกระจังคุณจะเป็นผู้ชนะนะครับ เป็นมีโจกมีใจนะครับ เสนอโปรเจกต์โครงการอะไรอย่างสำคัญสำคัญก็เสนอขายให้กับลูกค้าได้ดีนะครับวันที่หนึ่งถึงสิบสี่นี่อู้ม่วนปิดการขายได้ง่ายได้เร็วครับ แล้วก็วันที่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับแก้ไขนะครับวันที่สิบห้าตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระพุธครับเจ้าเรือนการสังคมคุณจะย้ายราศีนะครับ ยกเข้ามาอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับเป็นอุจจาภิมุขก็ถือว่ายังเป็นดาวที่ให้คุณอยู่นะครับอาจจะย่อนกว่าช่วงต้นเดือนวันที่สิบห้าตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย เรื่องของการสังคมการอุกการจาการเจรจาเพื่อนร่วมงานก็ยังช่วยเหลือคุณดีอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะคนที่ตั้งเพจกับคุณครับ วันที่สิบห้าตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยสามารถ อู้คุยขอความช่วยเหลือได้ดีนะครับหรือว่าเสนอขายของให้ครับลูกค้าที่ตั้งเพจกับคุณเขาจะซื้อของกับคุณหนักขึ้นนะครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่นะครับในเดือนนี้ ก็ถือว่าดาวอ่อนกำลังหนักนะครับดาวพระอาทิตย์ช่วงนี้วันที่หนึ่งถึงสิบแปดก็ยังอยู่ที่เรือนอรินะครับ ถือว่าเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่มักจะมีอุปสรรคทดสอบหนักครับ ต่อมาวันที่สิบแปดตุลาคมก็ยังย้ายราศีก็ยังอ่อนกำลังเป็นนิดนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของ งานใหม่ธุรกิจใหม่พยายามชะลอแล้วก็ ยิบจับปรับปรุงก่อนนะครับก่อนมาเปิดตัวธุรกิจใหม่แห่งกำในเดือนหน้านะครับ ดาวพฤหัสบดีช่วงนี้ก็ยังจรถอยหลังนะครับเจ้าเรือนสุภะเรื่องของการทำงานนะเป็นราชโชคก็จริงนะครับเรื่องของการทำงานมีผู้หลักผู้ใหญ่ยังช่วยเหลือคุณดีอยู่นะเพียงแต่มันต้อง อู้คุยกันให้หนักหรือว่า พยายามใส่ใจเรื่องของผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายให้หนักนะครับ ถ้าทำมาค้าขายพยายามจัดโปรโมชั่นนะครับกลุ่มของลูกค้าประจำและก็ลูกค้ารายใหญ่นะครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบบาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีเมษครับคุณมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ ในตลอดเดือนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพุทธะนะครับเป็นตำแหน่งที่ถือว่าให้คุณอยู่นะครับเรื่องของการเงินการหารายได้พุทธะหมายถึงของใหม่ๆตัวนะครับ ต้องบอกว่ามีโจกมีดวงท่านั้น การเงินการลงทุนตัวถือว่าการทำมาหารายได้ก็ยังคงดีนั่นแหละครับท่านใด ทำมาค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้าถือว่ามีเกณฑ์เรื่องของ รายได้ที่มันหลายตังตัวนะครับลองเปิด เรื่องของกิจการร้านค้าเนี่ยเปิดให้เต็มที่นะครับถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับรายได้เข้ามาครับท่านใดที่ทำงานบริษัทงานองค์กรก็ถือว่ามีเกณฑ์เรื่องของงานพิเศษหรือว่า รายได้พิเศษอยู่นะครับเรื่องของบางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นสตางค์โดยตรงครับเป็นเรื่องของของกำนันสินน้ำใจก็ได้นะครับหรือว่าการทำมาหาเงิน ภาพรวมก็ยังคงดีปกติดีนะครับ เรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับ ดาวพระศุกร์ก็ยังถือว่าเป็นตำแหน่งนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ เรื่องของครอบครัวครับ ใครที่มีลูกมีหลานอยู่อาจจะมีรายจ่ายหนักขึ้น หรือว่า ยังโสดมีบ่มีลูกก็หมายถึงว่ามีรายจ่ายเกี่ยวกับตัวคุณเองที่หนักขึ้นนั่นแหละครับ อาหารการกินหรือว่า ของตอบแทนรางวัลชีวิตพ่องนะ เพราะว่ารายได้ก็ยังคงปกติดีนะครับ ก็ต้องวางแผนนำกำครับ รายจ่ายวางแผนควบคุมได้ครับ โชคลาภด้านการเงินจากการลงทุน วันที่หนึ่งถึงสิบหกก็ถือว่ามีอยู่แล้วนะครับ โชคลาภ ด้านการเงินการลงทุนถือว่าเจ้าลัคนาราศีเมษก็ยังคงโดดเด่นนะครับ แต่นับจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย ดาวพระราหูย้ายนะมาอยู่ที่เรือนวินาศก็หมายถึงว่า มีโชคมีลาภได้น้อยหรือว่าถ้ามีโชคมีลาภด้านการเงินก็มักจะเก็บไว้บ่อยู่หรือว่าเป็นทุกขลาภพ่องนะครับ ใครที่เป็นนักลงทุนด้านการเงินนะครับ การเทรดเงิน ทรัพย์สินอย่างกระจังก็พยายาม ดูแล้วก็ให้ดีนะครับ ดูเครื่องไม้เครื่องมือดูแนวโน้มให้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่านับจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย ต้องพิจารณาให้ดีเป็นพิเศษแล้วนะครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับ หากเจ้าลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ หกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีเมษครับ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวจุลปัตตนิครับ เรื่องของคู่ครองและก็คนฮักนะครับ ในตลอดเดือนนี้นะครับ ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพุทธะนะครับ เป็นตำแหน่งตรีโกณก็ถือว่า เป็นดาวที่คุณนะครับ ใครที่มีครอบครัวมีแฟนคนฮักอยู่แล้วช่วงนี้ความฮักโดยรวมถือว่าปกติดีนะครับ เป็นความฮักที่รู้สึกว่าจะเอาใจใส่กันมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าเนื้อเต้นนะเหมือนหนุ่มบ่าวสาวจี เป็นความฮักที่ส่งเสริมกันดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของดวงโชคลาภให้กันและกันตัวนะครับ ส่วนผู้เลี้ยงโซนนะครับ ดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็ถือว่าตำแหน่งดีครับ แล้วก็ ดาวฮักใหม่นะในช่วงต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมนะถือว่า ความฮักถ้ามีคนเข้ามาอู้มาคุยช่วงนี้ก็ขอให้ เจ้าลัคนาราศีเมษเนี่ย พยายามฮักตัวเก่าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าดาวแห่งฮักใหม่มาอยู่ที่เรือนอริที่นี่มันมีเกณฑ์จะมาเข้าใจกันหรือว่าเขาอาจจะ บ่ได้มาแบบตรงๆครับอาจจะมีเกณฑ์ว่าอาจจะ มาอู้คุยอู้เล่นหรือว่าอาจจะมีแฟนอยู่ก่อนแล้วนะครับ หรือว่าอู้กันมาหน้าอาจจะมีเรื่องมาเข้าใจกันได้นะครับ ต่อมาวันที่สิบแปดตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ จนถึง สิบเจ็ดพฤศจิกายนเลยครับ เจ้าลัคนาราศีเมษถ้าคนที่ยังโสดมีโอกาสพบฮักกับจริงเหมือนกันนะครับช่วงนี้เพียงแต่ดาวอ่อนกำลังเหมือนกันครับแหมกำครับดาวฮักใหม่เนี่ยเป็นนิดอ่า ก็มีโอกาสเขาอู้คุยช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เสี่ยงเหมือนกันนะครับ จะถูกหลอกหรือว่าถูกโกงได้ตัวนะครับ เอาเป็นว่าคนที่ยังโสดเนี่ยควรฮักตัวเก่าดีกว่านะครับ โดยในเดือนตุลาคมครับหากชาวลัคนาราศีเมษ ต้องการเสริมดวงด้านความฮักครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้หกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ก่อนเข้าสู่ช่วงดวงโชคลาภกระผมขอเป็นสะพานบุญขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่านร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพติดหลายมาต่างไหมหน้าบันและรอบพระอุโบสถตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่านครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับและ ขอกราบอนุโมทนาบุญร่วมกับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีเมษครับคุณมีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวจุลปุตตะนะครับ นี่แปลว่าโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดตุลาคมนะครับ ดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามาสถิตเป็นอุดมเกณฑ์ครับอยู่ที่เรือนอริ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับ การแข่งขันของคุณนะครับเลขลำดับเลขประจำตัวสอบเลขบัตรคิวของคุณ หรือเลขสี่ครับ ต่อมาวันที่สิบแปดตุลาคมถึงสิ้นเดือนครับดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามาอยู่ที่เรือนปัตตานีครับช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับแฟนคนฮักของคุณนะครับวันเกิดปีเกิด หรือเลขอายุของแฟนครับท่านที่ยังโสดก็คือเลขวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณ หรือเลขหกครับ ส่วนดาวที่คุณตะนันโจวาสนานะครับในเดือนตุลาคมวันที่หนึ่งถึงสองตุลาคมครับดาวเด่นดาว พระพุธหรือเลขสี่ดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่ง ต่อมาช่วงวันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดตุลาคมครับ ดาวเด่นดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่ง ดาวรองดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงตะนันโจกลาภครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ